วันนี้คือปรากฏการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่ เราต้องร่วมกันบันทึกไว้ ในพศนี้ ย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทักษิณผู้พ่อทำให้พี่น้องประชาชนมารวมกันเป็นจำนวนมาก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้ ชินวัตรผู้ลูกก็ทำให้พี่น้องประชาชนกลับมารักกันมากกว่าเดิม ระบอบชินวัตรได้ทำลายประเทศไทย ไปในทุกมิติ ยี่สิบสอง สิงหา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือวันเริ่มต้นของการทำลายกระบวนการยุติธรรม เสาหลักของประเทศที่ชื่อเสาแห่ง ยุติธรรมถูกทำลายลง ถูกทำลายคำพิพากษา และนั่นคือต้นเหตุแห่งวิกฤตของประเทศไทยจนถึงทุกวันนี้ เรามีบุคคลที่ใช้อำนาจทำลายกระบวนการยุติธรรมมาชี้นำรัฐบาล มาเป็นผู้สั่งการรัฐบาล กลายเป็นผู้สั่งการและครอบงำ แม้แต่โนแมนแลนด์ก็เป็นคำพูดที่ทักษิณชินวัตรพูดคนแรกก่อนที่ภูมิธรรมจะพูดตาม แล้วท่าทีทุกวันนี้ เป็นท่าทีที่รัฐบาลไทย วิ่งตามรัฐบาลกัมพูชามาโดยตลอด ทำตัวเสมือนว่าประเทศไทยเป็นเมืองขึ้นของกัมพูชา ด้วยท่าทีเช่นนี้พี่น้องประชาชนคนไทยและพี่น้องกองทัพไทยเขาจึงไม่ยอมอ่อนข้อให้รัฐบาลกัมพูชา พี่น้องครับวิกฤตทั้งการเมือง วิกฤตกระบวนการยุติธรรม วิกฤตการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลสุดท้ายมาวิกฤตเรื่องความมั่นคงของประเทศ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของฝ่ายการเมืองแต่เป็นอธิปไตยของคนไทยทั้งประเทศ ถ้ารัฐบาลแม้ ไม่สามารถจะรักษาได้ซึ่งอธิปไตยของประเทศก็มีหนทางเดียวก็คือออกไปสักทีเถอะ นี่เป็นเสียงเตือนนะ ผมว่าคอรมอได้ยิน คอรมอได้ยินเสียงนี้ชัดเจนมากเสียงพี่น้องที่บอกว่าชินวัตรต้องออกไป ท้ายที่สุดมันก็ต้องวัดกันว่าเราจะรักษาประเทศไทยหรือรักษากลุ่มก้อนทางการเมือง คุณจะไปอยู่ด้วยกันสามคนรักษาครอบครัวอันอบอุ่นก็ได้ทั้งทักษิณยิ่งลักษณ์และแพทองธาร แต่พื้นที่ประเทศไทยวันนี้ถูกสลายความเป็นฝ่ายการเมืองเป็นการจับมือกันร่วมกันของพี่น้องคนไทยทั้งประเทศเพื่อยืนหยัด กัมพูชาถอยในเชิงยุทธวิธี แต่หลักการที่จะเคลมประเทศไทยนั้น ซุนมาเนบและฮุนเซนไม่เคยถอยเลย แต่รัฐบาลไทยกลับไปประกาศชัยชนะบนยุทธวิธีแต่ถอยในหลักการของประเทศ นี่มันเสียเปรียบในเชิงยุทธศาสตร์ รัฐบาลโดยแพทองธารไปประกาศขอบคุณกัมพูชาที่เขาถอยออกไปในเชิงยุทธวิธี คุณทำตัวเป็นเมืองขึ้นของกัมพูชาได้อย่างไร ประเทศไทยมีเอกราชไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศใด ประวัติศาสตร์ของประเทศไทยไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นแต่บันทึกประวัติศาสตร์ปีนี้คุณทำเหมือนประเทศไทยเป็นเมืองขึ้นกัมพูชาคุณแพทองธารชินวัตร ซึ่งคนไทยไม่ยอมและผมเชื่อว่าคนไทยที่อยู่ที่นี่และคนไทยทั้งประเทศพร้อมที่จะไม่ยอมพร้อมที่จะปกปักรักษาอธิปไตยของชาติ เราจะไม่ยอมเสียแผ่นดินแม้แต่ตารางนิ้วเดียวขอบพระคุณพี่น้องครับ